สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญกรมหลวงนะครับ ชุมพรนะครับจัดสร้างโดยโรงเรียนนายเรือนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เหรียญที่เห็นในคลิปก็เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ลมมันปูนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปเหมือนกรมหลวงชุมพรครึ่งองค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีลักษณะ เป็นสมอเรือสามอันนะครับคล้องเกี่ยวกัน อยู่ใน วงกงจักรนะครับแล้วก็มีชฎาอยู่ด้านบนนะครับ เป็นการออกแบบเหรียญที่สวยงามมากนะครับ นี่ เดี๋ยวจะมาส่งรายละเอียดด้านหน้าดูก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับใบหน้าของกรมหลวงชุมพรนะครับ แกะได้มีความคมชัดนะครับแล้วก็มีความสวยงามมากนะครับ นี่มีเส้นไหลผมด้วยนะครับ ให้เห็นนะครับพื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ นี่เครื่องราชนะครับชัดเจนนะครับ สวยงามมากนะครับแกะพิมพ์ ตกศรนะครับ จะเขียนไว้ว่าพล พอลอลิงรอเรือออ่างนะครับเป็นอักษรย่อนะครับ ก็ย่อมาจากพลเรือเอกนะครับผม พระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ หลายรอบด้วยอักขระเลขยันต์นะครับเป็นภาษาบาลีนะครับ คมชัดแล้วก็มีความสวยงามมากนะครับ นี่ ด้านบนตรงนี้นะครับมีลักษณะคล้ายๆกับราหูนะครับ นี่ นี่นะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับตรงกลางจะเป็นกงจักรนะครับ ก็จะมีเม็ดทรายอยู่ด้านในนะครับ เห็นเป็นเม็ดเล็กๆมีความคมชัดด้วยนะครับ นี่ในส่วนของกงจักรแล้วก็ไข่ปลานะครับล้อมรอบ นี่ ตัวสมอเรือนะครับ คมชัดมากนะครับแล้วก็มีอักขระ ยันนะครับ นี่ด้านข้างๆตรงขอบด้านข้างนี่ก็จะปรากฏเส้นรัศมีเล็กๆด้วยนะครับ นี่เป็นเหรียญที่มาจากการปั๊มนะครับดูง่ายมากนะครับจะปรากฏเส้น รัศมีเล็กๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่ คมชัดมากเลยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ด้านบนนะครับเป็นชฎานะครับผม นี่ สวยงามนะครับ นี่นะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับ สองด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นรอยข้างเป็นรอยปั๊มนะครับ รอยปั๊มที่มีความละเอียดนะครับเป็นฟันเล็กๆนะครับ ก็มีรอยฉีกขาดให้เห็นนะครับ นี่ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เห็นรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ นี่รอยปั๊มฝั่งนี้ติดเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีรอยฉีกขาด นี่ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ออกแบบนะครับ แล้วก็พิธีปลุกเสกก็ต้องยิ่งใหญ่และก็ถูกต้องมากนะครับ เพราะว่าจัดสร้างโดยหน่วยงานราชการนะครับ เท่าที่ผมอ่านประวัตินะครับ ก็ได้รับการ ปลุกเสกโดย สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรนะครับ เป็นประธานในการพิธีในการปลุกเสกนะครับ นี่ ว่าพระเกจิ ดังของ ยุคนั้นนะครับ ร่วมพิธีปลุกเสกมากมายนะครับ นี่ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ เนื้อทองแดงละมันปูก็ ยังไม่แพงนะครับ ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับผม น่าบูชาน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ ที่ออกแบบได้มีความสวยงามมากนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ